คุณรู้หรือไม่ว่าสถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษอย่างขงเบ้งขึ้นมาได้อย่างไร เล่าปี่เนี่ยต้องไปหาขงเบ้งที่กระท่อมกลางป่านะถึง3ครั้ง นั่นไม่ใช่ว่าขงเบ้งหยิ่งหรอก แต่ขงเบ้งอ่ะ เป็นคนที่เก่ง แล้วก็ต้องการที่จะใช้ใจเนี่ย แลกใจ เพื่อที่จะมาทำงานกับเล่าปี่ด้วย การที่จะได้คนเก่งมาทำงานเนี่ยมันต้องจะใช้ ใจแลกการบีบบังคับหรืออะไรมันทำไม่ได้หรอก แล้วก็ศึกที่สร้างชื่อให้กับขงเบ้งคือศึกแรกที่เนินพกบ่อง การเผาทัพแฮหัวตุ้นที่โจโฉส่งมาลุกไล่เล่าปี่นะก็สามารถเอาชนะแฮหัวตุ้นไปได้ ถึงแม้ว่าในวรรณกรรมเนี่ยจะ เติมสีตีแต่งไปเยอะพอสมควรจากประวัติศาสตร์จริงนะ อย่างเช่น ในศึกเซ็กเพ็กเนี่ย เป็นคนเผาทัพเรือโจโฉจริงๆคนเผาทัพก็คือจิวยี่นะ หรือไม่ก็ อุบายเมืองร้าง จริงๆก็เป็นประวัติศาสตร์จริงจากจูล่งอะนะ แต่ว่าคือมาเติมแต่งให้กับขงเบ้ง แต่คือประวัติศาสตร์จริงก็คือขงเบ้งก็ถือว่าเป็นกุนซือ คนหนึ่งที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถหลายด้านทางด้านทหารทางด้าน ดาราศาสตร์ ทางด้านกลยุทธ์ แล้วก็สามารถพลิกแพลง กลยุทธ์ต่างๆได้ ค่อนข้างที่จะแตกฉานกับพิชัยสงคราม สรุปนะขงเบ้งก็นี่แหละเป็นคนที่มี ความเก่ง มีอุดมการณ์ แล้วก็สามารถพลิกแพลง กลยุทธ์ต่างๆได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกุนซือที่เก่งที่สุดในยุคสามก๊ก แล้วก็ทำให้ เล่าปี่เนี่ยสามารถตั้งตัวได้